เฮ้ย ทุกคน กล้วยได้รับเชิญไปงาน 10 ปี YouTube Thailand ด้วย อันเนี้ยคือบัตรเชิญนะคะ ซึ่งจะต้องได้รับบัตรเชิญเท่านั้นถึงจะไปงานในวันนี้ได้ สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิววันนี้กลับมาอีกแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปตอนที่เปิดรายการเลยนะ คือว่ากล้วยได้รับบัตรเชิญไปงาน YouTube 10 ปี Thailand ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เอาจริงๆกล้วยก็เคยเห็นนะว่า YouTube เขาก็มีจัดงานพบปะสังสรรค์เหมือนกัน แต่เราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย แล้วรอบเนี้ยคือเป็นงานพิเศษมากๆ เพราะว่า YouTube ครบรอบ 10 ปี และดีใจมากๆที่ได้รับเชิญ เพราะว่าส่วนตัวกล้วยอ่ะกล้วยยังคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นช่องเล็กๆอยู่เลยนะ เพราะว่าผู้ติดตามกล้วยอ่ะก็แค่แสนกว่าคนเองค่ะ งานนี้นะคะมีทั้งหมด 3 วันค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 29 30 แล้วก็ 31 พฤษภาคมนี้ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่งานวันแรกค่ะ ซึ่งงานวันแรกเนี่ยจะต้องได้รับบัตรเชิญพิเศษนะคะ และจะต้องใส่ชุดธีมสีแดงสำหรับวันที่ 30 และ 31 เนี่ยยูทูบเบอร์ที่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถ walk in ไปร่วมกิจกรรมในงานได้เลยค่ะ เท่าที่อ่านนะคะ รายละเอียดในงานเนี่ยก็จะมีการอัปเดตอัลกอริทึมแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆในงานค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมียูทูบเบอร์ดังๆ มาร่วมในงานด้วย แต่ว่าในงานเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวกล้วยจะไปเก็บภาพบรรยากาศมา แล้วก็ทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีเนี้ยที่กล้วยต้องเตรียมคือชุดสีแดงที่จะใส่ไปในวันที่ 29 ค่ะ
แล้วบ้านเรามีชุดสีแดงไหม
นั่นนะสิ
คือไอ้งานเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะซีเรียสขนาดไหนนะชุดแดงนี่แบบต้องเป็นราตรีแดงหรือแบบแค่ไหนเนี่ยเตรียมตัวกันไม่ถูกเลยทีเดียว
เสื้อแดงมีตัวเดียวคือตัวนี้
เสื้อตรุษจีน
<laughs> แล้วคือประเด็นน่ะ ไปกับพี่บูมไงเราก็อยากจะแบบว่าใส่ชุดที่มันตรงกับช่องของเราใช่ไหมคะ ทีเนี้ยก็ว้าวุ่นเลย เพราะว่าปกติแล้วในช่องกล้วยเนี่ยก็จะเป็นรีวิว gadget ต่างๆ หรือว่าเป็นงาน DIY เล็กๆ น้อยๆนะคะ และไปกับพี่บูม ซึ่งเป็นช่อง DIY เราก็อยากจะแต่งตัวในธีมที่เป็นในธีมของช่องเรา และนี่คือชุดที่กล้วยจะใส่ไปในงาน YouTube 10 ปีไทยแลนด์ค่ะ เอาเป็นว่าใครเจอกล้วยกับพี่บูมใส่ชุดสีแดงๆแบบนี้ในงาน อย่าลืมทักทายพวกเรากันนะคะ
เจอกันในงานครับ
แล้วเจอกันวันที่ 29 นี้ค่ะ